สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมบุหลันมรกตนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแป้งมีความนุ่มหอมใบเตย ตรงกลางเป็นสังขยา ทานด้วยกันจะมีรสชาติ หวาน หอม มัน เค็มนิดๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทำตัวขนมใบเตยกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสองชนิด ตัวแรกเลยก็คือแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิ เกลือป่นนิดหน่อย น้ำใบเตยแล้วก็น้ำเชื่อมที่เราทำไว้ต้นคลิป สำหรับน้ำเชื่อมเนี่ยใช้น้ำร้อนผสมกับน้ำตาลทราย คนให้ละลาย แล้วก็พักให้เย็นสนิทก่อนนำมาทำขนมนะคะ มาเริ่มทำโดยการใส่แป้งทั้งสองชนิดลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยเกลือป่น และหัวกะทินิดหน่อยก่อนนะคะ ให้พอนวดแป้งได้ค่ะ นี่นะคะ ให้ใส่หัวกะทิทีละนิดจนสามารถปั้นแป้งเป็นก้อนได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้นวดแป้งต่อไปสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอครบ ห้า นาทีแล้วเราจะทยอยใส่ของเหลวทั้งหมด แต่ในช่วงแรกให้ใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ เพื่อทำการละลายแป้ง ถ้าเกิดใส่ทุกอย่างพรวดเดียวหมดเนี่ย แป้งจะละลายยากจะเป็นเม็ดค่ะ โอเคค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้แป้งอิ่มตัวดีค่ะ เวลานึ่งออกมาขนมก็จะมีความนุ่มนะคะ ระหว่างรอเราก็มาทำตัวสังขยากันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิ ไข่แดงของไข่ไก่ชั่งให้ได้น้ำหนัก สองร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ สุดท้ายใบเตยหั่นท่อนค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในชามผสมนะคะ ห้ามลืมใบเตยนะคะ เพราะตัวนี้แหละจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับขนม แล้วก็ช่วยดับคาวไข่ด้วยค่ะ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีขึ้นฟอง ใบเตยนิ่มแบบนี้เราก็ทำการกรองหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ แต่ก่อนนึ่งขนมเราจะต้องนึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นถ้วยฟรอยด์เบอร์ สามสองศูนย์สอง พี นะคะ ใช้ไฟกลางค่อนแรงในการนึ่งเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ก่อนปิดฝาให้หาผ้าเช็ดไอน้ำที่อยู่ในฝาออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหยดลงไปในถ้วยขนมค่ะ พอนึ่งถ้วยจนร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะหยอดแป้งลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงเป็นไฟอ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำลวกมือ แล้วก็ก่อนที่หยอดแป้งลงไปจะต้องมีการคนก่อนทุกครั้ง เพราะเวลาวางไว้นานๆเนี่ยแป้งจะมีการนอนก้นค่ะ หยอดลงไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเช็ดไอน้ำในฝาด้วย จากนั้นก็ปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนแรง นึ่งประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ พอนึ่งครบ สอง นาที แป้งตรงกลางมันจะยังไม่สุก ซึ่งเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะยกแล้วก็เทแป้งที่ยังไม่สุกเนี่ยใส่ถ้วยแยกไว้ก่อนค่ะ แป้งในนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ สามารถนำไปนึ่งต่อได้เลยค่ะ ให้ดูความสุกนะ แป้งจะสุกที่ขอบแล้วก็ตรงด้านล่างอะค่ะ แบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ นำถ้วยที่เทน้ำแป้งออกเมื่อกี้มานึ่งต่อสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้แป้งมันสุกดีนะคะ พอแป้งสุกดีเราก็หยอดสังขยาเลยค่ะ อย่าลืมลดไฟนะคะ ใส่ให้เต็มพอดีค่ะ ปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ตรงกลางเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่สุกแต่จริงๆสุกแล้ว เดี๋ยวพอเย็นสนิทอะค่ะ เขาก็จะมีสีเรียบเสมอกันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักขนมให้เย็นสนิทแล้วก็มาชิมกันค่ะ ตอนนี้ขนมบุหลันมรกตของเราก็เย็นตัวลงแล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูชัดๆนะคะ ด้านในจะเป็นสังขยากลมเหมือนพระจันทร์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ นะคะ อืม นุ่มละมุนลิ้นแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ตัวด้านล่างที่เป็นแป้งใบเตยเนี่ยจะทานคล้ายๆกับขนมถ้วยนะคะ ส่วนด้านในก็เป็นสังขยาทั่วไปอะค่ะ แต่ทานเข้าด้วยกันแล้วอร่อยลงตัว หอมหวานมันสุดยอดเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แม่ซีแนะนำเลยค่ะ อ้อ ลืมบอกไปสูตรนี้สามารถทำได้ประมาณ สิบสอง ถ้วย แล้วก็ราคาขายเนี่ยแม่ซีเคยเห็นเขาขายอยู่ที่กล่องละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ